แซมดูแลดิกด้วย จอห์นนี่ดราโกยืนยันการเคลื่อนย้าย แล้วอีกอย่าง ดิกถูกยิง รับทราบสถานะ
รับทราบ นำตัวประกันออกมาได้เลย ห่างกันหกสิบหลา ให้ใช้รถที่จอดตรงประตูทางตะวันตกได้ เจอกันที่จุดถอนกำลัง
รับทราบ We are here to rescue you, but we need to ask you a few questions first. What is your middle name?
Anna.
Where were you born?
I was born in Dover.
แย่แล้ว
เดฟ ดราโก้ เราต้องถอนกำลังเดี๋ยวนี้ ไปเจอกันที่จุดถอนกำลัง
โอเค ทุกคนพร้อมนะ ไป ไป ห้าสิบหลา ยี่สิบหลา
ไปไปไป
ดิก ไหวนะ
ไหวครับกระสุนแค่ทัก
เฮ้ย ถ้าไม่ได้พวกนายภารกิจนี้คงไม่สำเร็จ
คุณเดฟ นอกภารกิจพวกเราไม่รู้จักกันนะ
ใช่ครับ ต่างคนต่างจะเป็นคนแปลกหน้ากัน เราจะไม่รู้จักกันมาก่อน
เดฟเขารู้เงื่อนไขนี้อยู่แล้ว พวกนายทุกคน ไม่ต้องห่วง
สุชาติ ผู้สัญญาณ ทุกคนรอฮอมารับ
ครับ
Hey. There is something you need to know.
What?
They're looking for you.
Who? แค่สลบไปเฉย ตาโก้ ดูนี่
BugabooInter